สวัสดีค่ะ ชื่อเกษรินแก้วคำนะคะ อายุ สามสิบแปด ปี ตอนนี้ประกอบอาชีพเซลล์อยู่ค่ะ ก็เริ่มจากการที่ที่บ้านนะคะ ให้ลินเรียนบริหารการตลาดมาก่อน ก่อนหน้านี้ก็คือไม่ไม่รู้เลยว่าบริหารการตลาดมันต้องทำอาชีพอะไร แล้วก็พอเราเริ่มได้เรียนนะคะ มันเริ่มแบบ อินเข้าไป <laughs> มันเริ่มแบบได้สัมผัสแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบค่ะ แล้วพอได้ฝึกงานกับมหาวิทยาลัยก็รู้สึกว่าชอบเลย เพราะลินฝึกงานเกี่ยวกับงานเซลล์ มันค่อนข้างจะแบบ เอ่อได้ขายจริงอะไรเงี้ยค่ะ ตั้งแต่ตอนนั้นเรารู้รู้สึกว่าเราอยากทำงานเกี่ยวกับงานเซลล์เลย เริ่มทำงานครั้งแรกเลยก็เริ่มการตลาดก่อน พอเราพร้อมอะค่ะ เราก็เริ่มตั้งใจหา งานเกี่ยวกับงานเซลล์เลย หลังจากนั้นลินก็ ไป สมัครงานทั่วไปแบบงานเซลล์ทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะ มันก็แบบเปลี่ยนงานมาเรื่อยๆ จนเราเจองานที่เราแบบค่อนข้างจะโอเค เราก็เลยหยุดแล้วก็พัฒนา ตัวเองตรงนั้นจนปัจจุบัน ลินว่าทุกคนมันต้องมีจุดนี้อยู่แล้ว ความล้มเหลว ความผิดพลาดอะไรเงี้ยค่ะ ลินก็เคยผิดพลาดมา จากการที่แบบการทำงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ที่แบบความแบบประสบการณ์เราน้อย ลินว่าจนปัจจุบันตอนนี้เวลาลินทำงานบางทีมันก็มีความผิดพลาดอยู่อะค่ะ เราจะปรับ ความผิดพลาดตรงนั้นนะคะ กลับมามองตัวเองอีกครั้งว่าเราควรจะแก้ไขยังไงอะค่ะ ลินคิดว่าลินประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ เอ่อตั้งแต่แบบลินเริ่มจากศูนย์ ตอนนี้มันมันเปลี่ยนไปเยอะอะค่ะ มันทำให้ลินแบบดีขึ้น ถือว่าประสบความสำเร็จมากค่ะ คือจากที่แบบเราไม่มีอะไรเลย <laughs> ก็คือเป็นเด็กแบบปกติทั่วไปที่แบบไม่ได้มีต้นทุนเท่ากับคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เรามาเริ่มจากที่แบบ เอ่อเราไม่รู้ว่าการเรียนบริหารการตลาดเนี่ยมันคืออะไร พอมาเริ่มปุ๊บก็อ่ะมาค่อยเรียนรู้เรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ มันมันเกิดจากการเรียนรู้และความแบบอยากทำให้มันแบบดีขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยค่ะ มันทำให้เราแบบมุ่งมั่นที่จะทำมากขึ้น แรงบันดาลใจของลินก็คือครอบครัวค่ะ มันมันเริ่มจากการที่เราแบบเห็นพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะทำงานหนักตั้งแต่เด็ก แล้วทำให้เราตัวเราเองก็เริ่มทำงานตั้งแต่ประถมก็คือช่วยช่วยที่บ้านทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็เกิดมีแรงผลักดันที่จะแบบทำอาชีพนี้ ปกติก็มีออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะมีงานศิลปะ คือปกติถ้าวันหยุดอะค่ะลินก็อยากจะแบบพักผ่อนให้เต็มที่ อาจจะมีเที่ยวบ้างหรือว่าอยู่บ้านก็คือการพักผ่อน พักผ่อนก็อาจจะมีงานศิลปะในบ้านแบบวาดภาพระบายสีแบบใช้สมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสำหรับตัวลินลินก็คิดว่าทะเยอทะยาน เพราะเราโดนเปรียบเทียบมาตั้งแต่เด็กอะค่ะว่าแล้วเรามองแบบคนอื่นมาตั้งแต่เด็ก คือเรียนลินก็เหมือนแบบ เด็กทั่วไปที่แบบว่ากู้เงินเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมาอยู่ในสังคมที่อีกอีกระดับหนึ่งมันทำให้เรากดดันในส่วนนี้อะค่ะ มันก็ คำว่าทะเยอทะยานคนอาจจะหมายความว่าแบบมันไม่ดีมันดูแรงไป แต่ลินว่ามันคือตัวลินแล้วอะค่ะ พอเราเริ่มแบบประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เราเริ่มพร้อมในการดูแลตัวเอง แล้วก็เริ่มหันกลับมาแบบดูแลตัวเองมากขึ้น อาชีพของเราค่อนข้างที่จะต้องเน้นภาพลักษณ์ การดูแลตัวเองบุคลิกของตัวเองเนี้ยค่ะ มันค่อนข้างสำคัญทำให้เราต้องแบบมาดูแลตัวเองมากขึ้น ก็พอเรา เริ่มกลับมาดูแลตัวเอง การรักษาที่ BSL CLINIC ก็เหมือนให้รางวัลตัวเองอะค่ะ ส่วนหนึ่งก็มันก็ทำให้บุคลิกเราดีขึ้นค่ะ พอเราเริ่มภาพลักษณ์เราดีขึ้นบุคลิกเราก็จะดีขึ้นด้วย เพราะเราจะมีความมั่นใจค่ะ สำคัญก็คือเราต้องตั้งเป้าหมายก่อนอันดับแรกเลยอะค่ะว่าเราอยากเป็นอะไรอยากอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การที่เราจะทำให้ได้ตรงนั้นมันก็ต้องมีความตั้งใจ อย่างงานลินลินเน้นเลยเรื่องความรับผิดชอบค่ะ ก็คือค่อนข้างจะจะสำคัญลินว่างานทุกงานอะมันต้องมีความอดทน ความแข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปด้วยมันถึงจะประสบความสำเร็จ